สวัสดีครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับวันนี้พามาดูรถเล็กบ้างนะครับเป็นรถเทิร์นนะครับ ที่ถามหากันนะครับเป็น Kawasaki Boss 175นะครับ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ ที่ถามหาอยู่นะครับ มีคนถามหาอยู่คันแดงนะครับวันนี้มาใหม่นะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ยางหน้าหลังโอเค เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ ทรงสวยๆ 60,787 กม.สตาร์ทให้ฟังนะครับ ไม่สนใจสตาร์ทให้ฟัง นิ่มๆทีเดียวติด เครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งานได้กล่องไปด้วยนะครับ ปี 48 นะครับปี 2005 Kawasaki Boss 175 เอาไปเลยนะครับราคานี้ 26,500 บาท 26,500 บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนลอยครบ ภาษีเห็นแวบๆน่าจะไม่ขาดกันยานะครับกันยา 67พร้อมใช้นะครับรถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง ราคานี้ไม่ลดให้แล้วนะครับ 26,500 บาท ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับมาลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับ ช้าไม่ทันนะครับผมขอบคุณครับ